สวัสดีครับวันนี้ขออนุญาตรีวิวรถสวยๆสักคันนึงนะครับสำหรับคันนี้นะครับบางท่านนะครับยังจำกันได้นะครับรอบก่อนนะครับเรารีวิวสภาพโดยรวมรอบคันไปแล้วนะครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมารีวิวกันอย่างละเอียดเลยนะครับตั้งแต่สภาพโครงตัวถังนะครับสภาพภายนอกภายในนะครับเอาเป็นว่าลูกค้านะครับดูคลิปนี้จบนะครับสามารถตัดสินใจได้เลยนะครับหรือสามารถโอนจองได้เลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับจะเป็น TOYOTA FORTUNER นะครับตัว 2.4 ตัว V นะครับคันนี้เป็นรุ่น 4 Wheel Drive นะครับเป็นปี 2017 แท้นะครับอันนี้จะเป็นตัวดิสเบรก 4 ล้อแล้วนะครับตัวเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับสำหรับตัว 4 Wheel นะครับก็จะเป็นรุ่นนะครับมีเฉพาะโฉม Minor Change เท่านั้นนะครับเดี๋ยวเราพาชมกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราพาชมจากสภาพภายนอกกันก่อนเลยนะครับสภาพภายนอกก็อย่างที่บอกกับคลิปที่แล้วไปแล้วนะครับก็สภาพสวยรถ สีสวยเงางามนะครับ สภาพภายนอกนี่บอกได้เลยว่าพร้อมใช้จริงๆนะครับ สำหรับตัวรอบคันนะครับผมเองผมเห็นเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวรถนะครับดูมีเสน่ห์เลยนะครับ ตัวรถเงางามมากนะครับคันนี้ จะดูสภาพภายนอกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาชมสภาพโครงตัวถังภายในกันบ้างนะครับเริ่มจากตัวฝากระโปรงด้านหน้าก่อนเลยนะครับ ตัวฝากระโปรงด้านหน้านะครับ ตัวสติ๊กเกอร์นะครับอันนี้ก็จะได้เป็นสติ๊กเกอร์เดิมๆเลยนะครับ ติดจากโรงงานมาเลยนะครับตัวสติ๊กเกอร์ หัวน็อตฝากระโปรงนะครับสังเกตนะครับตัวหัวน็อตนะครับคมนะครับ ไม่มีการขันการหมุนออกนะครับ ตัวแก้มด้านข้างนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับติดจากโรงงานก็ยังอยู่ปกตินะครับ ตัวโครงด้านในนะครับจะมีตัวสติ๊กเกอร์มอกนะครับและแผ่นเพลทนะครับก็ยังอยู่ครบปกตินะครับตัวคานหน้านะครับดูแล้วเรียบร้อยดี นี่จะเป็นตัวแก้มฝั่งขวานะครับก็เหมือนกันนะครับมีสติ๊กเกอร์ทั้งสองฝั่งเลย ตัวน็อตนะครับก็ปกตินะครับไม่มีการขันนะครับ ด้านหน้านะครับจัดว่าสวยเลยนะครับไม่มีการถอดการหมุนนะครับ ตัวเสากลางนะครับฝั่งผู้โดยสารนะครับตัวสติ๊กเกอร์นะครับก็ปกตินะครับนี่ตัวหัวน็อตปกตินะครับ ตัวเสากลางนะครับฝั่ง ผู้ขับขี่นะครับนี่ตัวน็อตนะครับปกตินะครับสวยนะครับ ไม่มีการหมุนการขันออกนะครับ นี่ตัวฝาท้ายนะครับจะได้เป็นตัวฝาท้ายไฟฟ้านะครับ หัวน็อต ตัวแถวหลังด้านฝาท้ายนะครับตัวหัวน็อตนะครับก็ไม่มีการหมุนการขันออกนะครับ ครับก็สวยปกติเลยนะครับทั้งตัวแก้มนะครับฝั่งขวานะครับ เรียบร้อยดีนะครับนี่เป็นฝั่งซ้ายนะครับ ก็จัดว่าสภาพตัวถังคันนี้นะครับจัดอยู่ในรถสวยเลยคันหนึ่งนะครับ สำหรับคันนี้นะครับก็บอกได้เลยนะครับว่าสภาพโครงตัวถังนะครับจัดว่าเป็นรถสวยเลยนะครับเพราะฉะนั้นท่านที่หากันอยู่นะครับคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ตัวภายในนะครับจะเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะครับ ภายในเรียบร้อยดีพร้อมใช้งานนะครับ สำหรับเลขไมล์คันนี้นะครับจะอยู่ที่ 82,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับตัวเลขไมล์เรามีการตรวจสอบแล้วนะครับว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้นะครับเรื่องตัวเลขไมล์นะครับของเราเป็นโชว์รูมมาตรฐานนะครับ พวงมาลัยนะครับเป็นแบบ multifunction นะครับก็จะมีตัวระบบ cruise control ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเป็นตัว 2.4 ตัว V ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับถ้าเป็น 2.4 V ธรรมดามันจะไม่มีนะครับตัวนี้จะมีตัว cruise control ให้ด้วยนะครับเกียร์พวงมาลัยนะครับเกียร์ paddle shift นะครับก็มีมาให้ครบนะครับปกตินะครับตัวจอ touch screen นะครับวิทยุนะครับ มี navigator มาให้ครบหมดนะครับแอร์ดิจิตอลนะครับระบบช่วยลงทางลาดชันนะครับแล้วก็จะเป็นตัวระบบขับเคลื่อน4ล้อนะครับแบบ Sigma 4นะครับที่เลื่องชื่อของ Toyota นะครับ นี่จะเป็นตัวคอนโซลกลางนะครับจะมีตัวเพิ่มมานะครับเป็น ระบบกันลื่นนะครับกับตัว Auto Start Stop นะครับจะขึ้นมาตรงนี้นะครับมีที่กดนะครับก็จะมีตัว Eco Mode Power Mode นะครับก็มีมาให้ครบนะครับ ซึ่งลูกค้าท่านใดนะครับที่หากันอยู่นะครับสำหรับ TOYOTA FORTUNER นะครับตัว 2.4 ตัว V นะครับเป็น 4 Wheel Drive นะครับรุ่นท็อปนะครับ ก็จะมีเฉพาะตัวโฉม Minor Change เท่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นโฉม Minor Change เลยนะครับลูกค้าท่านใดที่หากันอยู่คันนี้ห้ามพลาดจริงๆนะครับอย่างที่ให้ดูสภาพนะครับตัวสภาพโครงตัวถังสภาพภายนอกนะครับบอกเลยว่ารถคันนี้มีเสน่ห์นะครับแล้วสภาพ ตัวถังรถนะครับจัดว่าสวยเลยนะครับ เพราะงั้นห้ามพลาดจริงๆนะครับเลขไมล์ก็เพียง 80,000 กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับกับราคานะครับสุดพิเศษเลยนะครับคันนี้เพียง 1,070,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้รถสภาพนี้นะครับ ตัวถังแบบนี้นะครับคุ้มค่าจริงๆกับราคานะครับลูกค้าท่านใดนะครับที่ หาอยู่นะครับสนใจนะครับติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นไว้แล้วนะครับตรงหัวข้อนะครับยังไงรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกดตรงกระดิ่งสั่นๆนะครับถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับจะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับ